มีความลับที่อยู่ข้างใน แต่มันไม่เปิดเผยไม่ได้ ฉันรักเธอ น้องคนไหนเหรอ ก็น้องคนเล็กๆไง น้องคนเล็กๆอ่ะ ลูกของอาละมั้ง เธอ420อะไรวะ420เขาไปนอนนะคะ กว่าจะทำใจหลับอีก อะไรวะ น้องที่กรุงเทพครับผมผู้หญิง มีน้องที่กรุงเทพและน้องไม่กรุงเทพด้วยเหรอ น้องเยอะแท้ ลูกพี่ลูกน้องอะเนาะ เพราะว่าเป็นลูกของอาเนาะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ไอเราก็กะว่า StreamYard จะพิมพ์คุยซะหน่อยแล้วก็จะหลับไปเลย โอ้ย เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วก็จะมีมารทีนี้ ไม่น่าจะมีอะวันนี้ ยังเห็นน่าเกลียดอยู่เลยเนี่ย เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีก็ต้องเดือนหนึ่งอะเนาะ แต่มันก็ยังไม่ดี6 เดือนนู่น อันนี้400ทอง ไม่ได้แต่ง ไม่ได้แต่งเลยเนี่ยทาไม่ได้ทำอะไรเลย ใครจะไปแต่งเป็นบ้าเหรอ ลิปก็ไม่ได้ทา โอ้ตาถั่วแล้ว ใครจะไปแต่งหน้า โอ้ กลางวันน่ะแต่งอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้แต่ง นอนเปิดผ้าเปิดผ่อนโอ้ มีความลับที่อยู่ข้างใน แต่งหน้านอนที่ไหน ใครไปแต่ง เป็นบ้าแล้วมั้งเนี่ย เป็นบ้าแล้ว เป็นบ้าแล้ว อะไร bye bye โอ้ยมาแค่เนี้ย เหมือนบ้า เออ เหมือนบ้าไหม ไปตกปลาแป๊บ โอ้โห โอ้ไปตกเลย ไปตกเลย ไปสิ ไปสิ ไปลองไปดู ไปแล้วไม่ต้องมาคุยกันเลย ไปเลย ไป ไม่ต้องคุยกันแล้วจบจบ จบ เลิกคุยแล้ว ชอบแบบนั้น เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ชอบแบบนั้นใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ ชอบแบบนั้นใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ กินเหนียวม่วงก่อนวะละโอ้ชอบแบบนั้นใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ เอาไหม จะเอาไหมพรุ่งนี้เอาไหม เอาไหม โพยายแก้วเขาเข้าโหมดประจำที่แล้ว คราวนี้หลับไม่มีใครเรียกกันนะ อย่าหาทำ เอาก็ชอบไม่ใช่เหรอ ถ้าชอบตอนเช้าเดี๋ยวจัดให้ เห็นนั่งดูกันตาปะลงเปงเลงหัว ชอบไม่ใช่เหรอ ทำให้เด้ ตามใจเนาะ อย่าหาทำเหรอ ไปดีกว่าดูคนนอน โอ้ยไม่นอนก็ได้มานั่งคุย โอ้ย เอาใจยาก นั่งคุยมา ห้ามไป นั่งคุยก็ได้มา ทรมานในหัวเอ๋ยหัวใจ